สวัสดีครับผม อากาศหนาวแล้ว รักษาสุขภาพนะครับ มาชมบรรยากาศยามหนาวครับผม โอ้ ความแล้วตอนนี้ไฟ
คือจังบ่เห็นอ้ายจม
โอ้ เป็นแต่แซ่บได้เลยนุ่มนุ่ม นกบินกลับรังยามค่ำครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม
อยากถ่ายรูปอยากถ่ายขนาดกันมาถ่ายว่าอยากถ่ายรูปอยากอันนี้นี่
อัน
ที่เฮ็ดอยู่เทิงคุณเป็นบ้างไม่ให้กินเลยนะ
อันนี้คือ
อยากเฮ็ดอยู่นี่
เผือก
เผือกค่ะเผือก
เผือกเผือกไส้เผือกค่ะไส้เผือก
ไส้เผือกทำข้าวหลามโอ
ข้าวหลาม
ทำข้าวหลาม
้ เอาบ้างข้าวหลามอยู่ไหนเนาะเอ้ยวันนี้จะทำข้าวหลาม
เอาบ้างไหม
หอมหอมข้าวใหม่ได้ข้าวใหม่มาทำข้าวหลาม
หมุนเกลี้ยงอยู่คว่ำอยู่แต่มีอะไรไงแต่มันมีอยู่มีเสน่ห์อยู่
มาช่วยเป็นกำลังใจให้ Aay-Auu ด้วยนะครับ โอ้ ความแล้วตอนนี้ไฟ <laughs> อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็จะได้กรอบ
เนี่ยแต่เวที บ่สีเดียวกันมันตัด
ใส่ บ้องข้าวหลามแล้ว
บอกมา
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
เฮ้ ข้าวหลาม
แต่สมาธิของพ่อของแม่นะ
อ้าวพร้อมกรอกแล้ว
มาเด้อมากอดเด้อผู้สิกอด
มาเด้อมาเด้อมากรอกเด้อ
บอกยังไง บอกข้าวหลามบอก
กรอกข้าวหลาม
อันนี้คือเป็นว่าไม้ไผ่
เอานะ
ก็กรอกลงไปมันจะเป็นข้าวหลามมันจะได้
เออ
โอ้มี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 ที่มาของคำว่าข้าวหลามติ
โอ้ ยขอบคุณใจเด้ ผู้เป็นพ่อก็ได้
มันถ้าได้เป็นข้าวหลามนี่เป็นไม้ไผ่อยู่
โอ้มันนั่นจ่อไงพดมาเอาซ่อนซ่อนซ่อนจอกเข้าไป
บ่ บ่ มา
ซ่อนมันจังสิง่าย
ถ้าเลิกไว้แล้ว บังจะไปจักบาทมื่น
โอ้นางแฮนก่อน ปวดหัวเข่า
อยู่ค่อนข้าง
ปวดเบิ
ลบ
มันได้เศร้าอ่ะ
ดอันนี้ เออ โอ้
โอ้ปิ้งปลา
อืม
อยู่ดอก
หอมหอม
อืม
ปิ้งปลา
อืม
อันนี้ยังนี่เพาะ
ห้องกบอืม
ออมกบ ออมกบ โอ้
โอ้
โอ้หากินยากเด้ออมกบน่ะ
แม่นวะ อันนี้ล่ะเพาะ
นี่แต่กบเลี้ยงเนาะทุกคนนี่
อิหยังนี่ก็ หมกอิหยังก็ ผัดเผ็ดหนูพุก
คุณน่ะ
โอ
อืม้
มีแต่อาหาร
โอ้เป็นแต่แซ่บ
โอ้โห หลานไพ่ชอบไม่กินผัดเผ็ดหนู
แซ่บของแซ่บอีสานเนี่ยน่ะ
ฮะ
เนี่ย
เสร็จแล้วเตรียมตัวเอาไป
พี่บอก
ไปปิ้ง ไปย่าง ไปเผาไฟ
เอาไปเผาไฟ
โอ้ลืม
กินทั้งออมกบ
ไปตลาดนัด
ซิมซิมออมกบก่อน
สีออมกบ
ไป
โอ๊ตจะลืมที่เข้าแต่ว่าหนึ่งเข้าไว้ให้
เผาแล้ว
สุดยอด
แล้วลูก
ครับนั่นแหละ
โอ้ออมกบออมกบออมกบเด้อไหนมาเด้อไหนซิมซิมโอ้ยคำใหญ่
คุณทวีศักดิ์ ไอ้ออมกบ มาเด้อนี่กิน ครับ
โอ้
ๆซิมครับ
ครับเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งกันดู
ไปอวยพร
นี่เด้อผมก็ได้
เฮ็ดเฮ็ดที่สั้นๆคือเก่าแหมเฮ็ดแบบ
โอ้ย
ข้าวข้าววิษณุ
เฮ็ดแบบ
ไปอวยพรไปนั่นไงวะเนาะ
อืม <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
ดอกนา
โอ้ย
โอ้ฮ้อน
โอ้ เฮ็ดโดนปันไดบัดนี้
สิดูดหรือสิเลีย
เออ จักชั่วโมงพุ่นแหล้ว
ก็แล้วแต่อายสิเฮ็ดเอา
เป็นชั่วโมงแล้วแม่นบ่
ขอ คือจังบ่เห็นอายจม อาสา น้องนี่นาสิเลิก
บางใหญ่ยังบ่ทันสุก
ครับ
บางน้อยสุกแล้ว
บางน้อยสุกแล้ว ฮะ
บ้านนี้มันเฮีย
ฮะ
ไหม้ข้างนอก
ไม่ทั้งนอก
ซิมเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดผ่านบ่
ผ่านบ่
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 ผ่านโอ้
ผ่านวะ
สุดยอด
แสดงว่าผ่าน คนอันเผาไฟนี่ผ่านแน่เนาะ
<laughs> เป็น
คนเผาไฟอ่ะ
แซ่บนำมันคนเผาไฟนี่แหละเนาะ
คนเผาไฟ
<laughs> โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อนี่นุ่มนุ่มดีขนาด
เขาไหมเขาไหม
อืมผ่านผ่านผ่านแซ่บ ขอบคุณมากครับผม ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ @Aay-Auu ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ